Boeing บี สิบเจ็ด Flying Fortress เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักที่มีชื่อที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ด้วยความแข็งแกร่งทนทานและมีระบบป้องกันที่ดีเยี่ยม บินได้ไกล และได้รับฉายาว่า Flying Fortress หรือป้อมบินเคลื่อนที่ ผลิตโดย Boeing บรรทุกลูกเรือได้ สิบ นาย Consolidated บี ยี่สิบสี่ Liberator เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักอีกหนึ่งรุ่นที่สำคัญของกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง มีพิสัยบินไกล บรรทุกระเบิดได้มาก และถูกผลิตมาเป็นจำนวนมากที่สุด ด้วยจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ลำ Consolidated บี ยี่สิบสี่ Liberator ผลิตโดย Consolidated Aircraft Avro Lancaster เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักของกองทัพอากาศอังกฤษ อาร์ เอ เอฟ มีพิสัยบินไกล สามารถบรรทุกระเบิดได้มาก และทิ้งระเบิดด้วยความแม่นยำสูง จนถูกขนานนามว่าราชาแห่งการทิ้งระเบิดกลางคืน Avro Lancaster ผลิตโดย Avro Avro and Company